สวัสดีครับผมนะผมอย่างช่อง YLG Channel แล้วกันนะครับผม ผมมาเล่น ROV กับตบหยงแบบหนึ่งหนึ่งนะครับ ตบคุณหยงนั่นเอง
ดูชื่อก็รู้แล้วนะทุกคน
ใช่แล้ว แต่ว่าผมเล่นเก่งกว่าเขาไง ใช่ไหม
ใช่
ผมเลยให้เขาแบนได้ห้าตัว
เพิ่งเล่น
โหมดที่ผมจะเล่น ก็คือโหมด fighter นะครับ ตอนแรก เป็น fighter ก่อนนะคุณหยง
โอเค
โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย คุณหยงจะแบน fighter ผมตัวอะไรอ่ะ
มันมันแบนยังไง พูดเหรอ
ใช่ พูดมาผมจะไม่เล่นตัวนั้น เอาไงคุณหยงก่อนที่เวลาจะหมดนะห้าตัว
ซูก้า
แล้วก็
หยาน
แล้วก็ ช้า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 
วีเลส
แล้วก็
ฟอเรน
ว้าดีนะผมไม่มีรหัสนี้
เหลือเหลือหนึ่งตัวใช่ปะ
ใช่
อิลิ
ไอรีไม่ใช่วะ
อืม ไอริ
เออฮะคุณลืมไปอาเลนจบแล้วชื่อคุณได้จบสิ้นไปแล้ว แต่ผมอ่อนให้แล้วกัน ผมเล่นฉี่เองแต่ผมจะเล่นฉี่แล้วคุณไปฉี่สตาร์ YLG Channel ไฮไลท์ของฉี่ต้องมาแล้ว เฮ้ยอาเลนติโน อาเลนติโน อาเลนติโน คุณไม่แบนเลยเหรอครับ
นะ
คุณแบนบิกซูก้า อะไรวะ ลืมไปแล้วอะ
ไอริ
ไอริหยานวีเลส แล้วก็ลืมไปแล้วอะอ๋อ คุณหยงไม่อยากฆ่าผมเลยนะ อีโอ้คุณหยงเอาแล้ว คุณหยง Starburst Stream ใส่หน้าผมแล้ว คุณหยง Starburst Stream แล้ว คุณหยง Starburst Stream ว่ะแฮชแท็กคุณหยงข้างหยงข้างแล้ว เอ้ยเอ้ยคุณหยงตายนะ ตายนะ ฟิกเกอร์อยู่แฮชแท็กอย่าลืมแมชีนะครับ นะครับ ถ้าเกิดคุณจะได้เอลินคุณไม่คุณไม่น่าแบนซูก้านะ อะไรมันสู้ซูก้าได้ เดี๋ยวผมรอของคุณเต็มก็ได้ ดูอะไรตัวนี้สิครับ โอ้โห อ้าวมาเล่นที่เพอ โอ้ยอย่าขอโทษ ขอโทษ โอเค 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 อะไรนี้มันเหลี่ยมอ่ะ มันเหลี่ยมอะไรตัวนี้ มีเล่ห์เหลี่ยมนะ อาเลนอาเลนตัวนี้ อ่า ผลักออกนะ อาเลนอาเลนขอโทษอาเลน ฟึบ ฟึบแหวกอาเลนตัวนี้มันเหลี่ยม อาเลนอาเลนรีบอาเลนรีบมากอะไรอาเลนตัวนี้รีบมากโอ้โห ว้าวเขาจะมาจับป้อมผมแล้ว สุดยอดโอ้โหฟันป้อมแบบ โอ้โหโคตรโคตรโหดเลยฟันป้อมแบบโคตรโหด แต่ผมว่า carry คุณชนะแน่เลยเพราะคุณแบนได้ตั้งห้าตัว เพราะผมเป็นเน้นสาย fighter นะออกไป ออกไป อีหลบทันนะเอ้ยเอ้ยมันมีมาต่อว่ะเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนีไปแล้วอ้าวเปิดช่องว่างให้ตีเป้ามาดิแบบนี้ โหจริงไอ้ไม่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 เปิดช่องว่างด้วย เออเฮ้ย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  เฮ้ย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 
Nice.
โอ้ แต่ตัวผมมันตีป้อมช้าทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคุณหยง ปุ่ม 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 ปุ่มปุ่มโอ้ โอ้ เดี๋ยวอ๋อโอเคต่อไปเอาเลย ไปแล้วจ้าขอโทษครับไปแล้ว ผักออกผักกาอากาศว้าวว้าวว้าว ฟืบ ตีตีเด้งเลือดเด้งเลือดชึบ เด้งเลือด ฟืบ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 เอาสิ เอาสิ อย่าลืมแบนฉี่นะครับ
ครับ
ผมนี่ฉี่โนหนึ่งนะ มันมา มาดิ อิชอิช อิช อิช ออกไป นี่นะนี่นะโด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 นะอี อย่าลืมแม่ฉี่นะครับ โอเคไหมครับอย่าลืมแม่ฉี่นะอย่าลืมแม่ฉี่นะครับ คุณอย่าลืมเอาตัดเลือดด้วยงั้นคุณแพ้ผมแน่
ไหนคือตัดตัดเลือดนะ
ไอ้ที่มันเป็นสีสีชมพูชมพูอะครับ Curse of Death อะ
เนี่ยนะ
ใช่ แล้วคุณก็เปลี่ยนรองเท้าด้วยเป็น Sonic Boot เอาเซเอาเซเอาเซ ออกไป ป้อมคุณเมื่อกี้โดนคลิปยิงจนแตกเลยนะเกือบแตกเลยนะ เอาไงเอาไงครับโอ้โหอยู่โคโยสตาร์เบอร์สตีใส่หน้าผมอู้ยูยูยู ผมจบป้อมเลยนะเนี่ย แต่ผมรอของเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวคนโยเขาบอกผมโกงเดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาบอกผมโกงใช่ไหม นี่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 เอาสิตัวผมมันโจมตียักษ์ใครนะเอาดิ <laughs> โถนมุ่งได้ อย่าลืมไปชี้นะครับ โอเคไหมครับ ตัวอะไรตีชนะ นี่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 โด ตัวผมถึกมาก ไม่โดนหรอก เอาดิ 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 เอาดิฟืบ เอาดิ เอาดิจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ย flicker ออก flicker กลับบ้าน แต่ว่า creep กองมหาศาลโคตร creep ผมไม่ตีบ้านเขาหรอกผมตีผมตีไปแล้วนะ เดี๋ยวผมให้เวลาเขาเคลียร์ creep นะครับไม่งั้นจะเป็นการเอาเปรียบเกินไปใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ตีเขา โอเคอยู่เขาได้ของคุณแล้วได้เวลา fighting ยา ไปนะไป ผมไปนะผมไปนะฟูฟูฟูโอ้ยผมตายเออ อย่าบอกคุณจะรีบจบบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ผมต้องออกนี่ว่ะอันหนึ่ง ฟึบ ไม่นะคุณเขาเขาปั่นแล้วว่ะเขาปั่นแล้วว่ะ ไม่แต่เขาปั่นแล้วว่ะ เฮ้ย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  ไม่แต่เขาปั่นแล้วว่ะเขาปั่นแล้วว่ะ
ไม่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 
โคตรเหลี่ยมเลยทุกคนเหลี่ยมเหลี่ยมโอ้โหโคตรเหลี่ยม จบแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ก็ไม่เอา หกรอบ
บายบาย
รอบแรก
บายบาย
ไฟเตอร์คุณหยงชนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมผมโดนเลียว อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม